สวัสดีค่ะ ตอนเช้าค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ เลิกดียามดีค่ะ เอาของสวยงามมาฝากพี่น้องตอนเช้านะคะ คุณแม่หยิบยกผ้าสวยงามของคุณแม่ขึ้นมาเลยค่ะ ให้พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านได้ดูนะคะ คุณแม่ค่ะ วันนี้คุณแม่มีผ้าเก่าเก็บนะคะ เก่าเก็บของเก่าของโบราณสวยมากค่ะ เป็นเงาวับเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ผ้าเก่าเก็บโบราณของคุณแม่นะคะ 1,200 บาทค่ะ วันนี้นะคะ เพราะว่าผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าคัดเกรดค่ะ เป็นเกรด A นะคะ ผ้าเก่าเก็บเกรด A รุ่นนี้ค่ะ เป็นผ้าสวยมากค่ะ เป็นผ้าเงาวับเลยค่ะ เขียวขี้ม้าอ่อนนะคะผืนนี้ค่ะ ทอก็เรียกว่าถ้าคนแก่โบราณเรียกว่า สมอค่ะ ถ้าคุณยายเรียกว่า เชิงร่างเชิงบนริมแดงเล็กๆค่ะ เป็นตาสก๊อตเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะ เป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่ผ้าพวกนี้ค่ะ แล้วก็ เป็นผ้าที่เป็นตัดเสื้อให้ท่านพ่อบ้านได้นะคะ ตัดเสื้อท่านพ่อบ้านแม่บ้านก็ตัดเสื้อสวยลงตัวนะคะ สีเขียวขี้ม้าค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ กระซิบข้างหูเบาๆ 1,200 บาทจ้า ค่ะ เป็นงานผ้าไหมเก่าเก็บนะคะ รุ่นคัดเกรดค่ะ เก่าเก็บเงาวับเลยค่ะ คุณยายขอเก็บพับรอท่านนะคะ ค่ะผ้าไหมน้อยนะคะ เก่าเก็บเขาเรียกว่าเก่าเก็บเป็นเงาสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกก็ทักเข้ามาหาคุณยายนะคะ เพราะว่าคุณยายตอบลูกค้าไทม์ไลน์ค่ะ ค่ะตามมาด้วยค่ะ ผืนไหนก็เวลาคุณยายหยิบยกก็ท่านแม่บ้านก็จับตามองดูนะคะว่า เหมาะสมกับท่านผืนไหนคะถูกโฉลกกับท่านผืนไหนนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าตาสก๊อตเล็กนะคะ ตัดเสื้อก็เป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราได้นะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายค่ะ เวลาคุณยายหยิบยกนะคะ คัดเกรดนะคะ ผ้าเก่าเก็บรุ่นคัดเกรดค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ เต็มนะคะ มันจะเต็ม2 เม็ดนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ จับภาพใต้ตา
สวัสดีพี่น้องบ้านสงสะอาดบ้านสะเออ และก็บ้านหนองเรือที่เคารพ
อยากเก็บภาพรอท่านนะคะ
ครับวันนี้ก็ตรง กับวันพฤหัสบดีที่ 28 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564
ต่อมาด้วยหมายเลข4นะคะ เป็นผ้าเก่าเก็บโบราณรุ่นคัดเกรดค่ะ
ซึ่งก็เป็นวัน
ราคาอยู่ที่
ตรง
1,200 บาทนะคะผ้าเต็ม2เม็ดนะคะ
กับวันขึ้น
ผ้าพวกนี้ค่ะ
14 ค่ำ เดือน
เหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะท่านแม่บ้านพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ
12 ครับ ครับในเช้านี้นะครับศูนย์ประชาสัมพันธ์หมู่ 5บ้านทงสะอาดนะครับ
เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ
ก็มีเรื่อง
เวลาคุณยายบรรยายไปนี้
นำเรียนประชาสัมพันธ์
เหมาะสมกับท่านผืนไหนถูกโฉลกกับท่านผืนไหน add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ
ให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับดังนี้
เบอร์โทรของคุณยาย ID ไลน์ของคุณยายก็เป็นเบอร์โทรฝากไว้ใต้คลิปนะคะ
ซึ่งในเรื่องที่หนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเรื่อง
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่และเป็น
งานบุญ กฐินสามัคคี
ผ้าตัดเสื้อได้นะคะ ให้กับของขวัญกับพ่อบ้านนะคะ
ประจำปี 2564 ณ
สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
ที่วัดป่าพรหมวิหาร
ค่ะผ้าไหมเก่าเก็บนะคะ รุ่นคัดเกรดนะคะ
ซึ่ง
1,200 บาทจ้า
กำหนดการนะครับก็วันร่วมงาน 18 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็คือวันนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา เป็นต้นไป
เป็นเงามากเลยค่ะผ้าพวกนี้คือเงาค่ะ
นะครับ ซึ่งในเวลา 9 นาฬิกา ตั้งกองกฐินสามัคคีณ ลานธรรม
นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ
เวลา 17 นาฬิกา
ผ้าเก่าเก็บรุ่นคัดเกรดนะคะ
ลงพระบุญด่วนบูชา
รุ่นนี้ค่ะเรียกว่าผ้าเก่าเก็บรุ่นคัดเกรด เป็นไหมน้อยนะคะ
เวลา 17นาฬิกา
เป็นตาสกอตช่องทางตา
30 ทำวัดสวดมนต์เย็น
สกอตเล็กๆสวยมากค่ะ
เวลา 18นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชกองกฐินสามัคคี
ผืนนี้เป็นเลนแดงนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้นะคะ เป็นผ้าไหมแบบเรียบๆนะคะ
เวลา 19 นาฬิกา
เป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของขวัญให้กับท่านพ่อบ้านนะคะ
ร่วม
ไปตัดเสื้อให้พ่อบ้านนะคะ
มาติกาบังสกุล
ทรงซับพลีนี่สวยมากค่ะ
ทำสังฆทาน
มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมาเหมาะสมกับท่านผืนไหนนะคะ
ลงชื่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ
ให้ท่านแม่บ้านค่ะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ
ให้บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
เวลา 20 นาฬิกา
ให้ดูนะคะเวลาคุณยายบรรยายไปแบบนี้ให้ดูว่าผืนไหนเหมาะสมกับท่านนะคะ
รับฟังพระ ธรรม เทศนา
มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้ค่ะ
โดยพระอาจารย์ ไทย ธีรธรรมโม
ค่ะ คุณยายขอเก็บพักรอท่านนะคะ
เป็นองค์แสดงธรรม
ค่ะ เป็นผ้าเก่าเก็บท่านรุ่นคัดเกรดนะคะรุ่นนี้ค่ะ
วันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้
ค่ะสวยเป็นเงามากค่ะ ผ้าคัดเกรดนี่เงามากค่ะ
เป็นวันทอดถวายกฐินสามัคคี ซึ่งในเวลาในวันที่ 19 นะครับ เวลา 4 นาฬิกา สวดมนต์ทำวัดเช้า เวลา 7 นาฬิกา รับบิณฑบาตรอบบริเวณลานธรรม
สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
เวลา 9 นาฬิกา
ไหมบ้านไอไหมน้อยค่ะไหมน้อยไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ
บริเวณกฐินสามัคคี รอบบริเวณลานธรรม
เป็นผ้าไหมเก่าเก็บรุ่นคัดเกรดค่ะไหมเก่าเก็บรุ่นคัดเกรดนะคะ
เวลา 10 นาฬิกา
กระซิบข้างหูเบาๆ 1,200 บาทจ้า
ทอดผ้ากฐิน
สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ
กองเครื่องบริวารกฐินสามัคคี
รุ่นนี้เป็นรุ่นคัดเกรดค่ะ
ก็เป็นจบ ธีในเวลา 16 นาฬิกา
เป็นตาสกอตเล็กๆนะคะสีก็
ก็เปิดโรงทานให้ผู้
เหมาะสมกับท่านผืนไหนนะคะ ให้ท่าน
เข้าร่วม
เลือกสีนะคะเลือกลายค่ะ
รับประทาน
เพราะว่าคุณยายจะส่งภาพให้ดูไทม์ไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะครับร่วมกัน ซึ่ง
add ไลน์เข้ากับคุณยายได้ค่ะ เพราะว่าผ้าไอ
รายนามนะครับแล้วก็มีรายนามผู้ร่วม
ลายของคุณยาย ID ไลน์ของคุณยายก็เบอร์โทรของคุณยายอยู่ที่ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ
เป็นเจ้าภาพโรงทาน
พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ
นะครับก็มีคุณ
คุณยายกระซิบข้างหูเบาๆคลิปละผืนค่ะ
พ่อทองทองเที่ยงพร้อมครอบครัว
ช่วยคนแก่ทำมาหากินนะคะ
โรงทานน้ำหวานคุณณัฐนันท์จันทา โรงทานไอศกรีมคุณปรีชาคุณ รัต วิวันจงใจรัต โรงทาน ขนมจีนน้ำยา โรงทานคุณสมัครใจวราพรศรีสุขุ
ค่ะสวยนี่ก็สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ โดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะผ้าไหมเก่าเก็บรุ่นคัดเกรดค่ะสวยมากค่ะ
เป็นโรงทานไอศกรีม พระอาจารย์ประวัติ
ค่ะรุ่นสวยนะคะ
แม่
รุ่นคัดเกรดค่ะ เป็นเงาวับมากเลยค่ะ
สัก
ใส่เอาไปใส่ก็เหมาะสมกับเป็นฝากผู้สูงวัยนะคะเป็นของขวัญให้กับท่าน
ธรรมภพ คุณแม่นิ่ม นะครับเป็นโรงทานข้าวขาหมู คุณบรรจงธรรมโม
เป็นรุ่นตารุ่นยายรุ่นทวดของเรานะคะ หรือ คุณแม่บ้านใส่ก็สวยนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ
พร้อมครอบครัวนะครับเป็นโรงทานน้ำ
มันเป็นผ้าไหมเรียบๆนะคะ
เต้าหู้นมสด
ค่ะไม่โดดเด่นนะคะจะเป็นสวยแบบเรียบขึ้นเงานะคะ
เป็นกล้วยหอม คุณภูไทยจันทนาพร้อมครอบครัว
ผ้าคัดเกรดเก่าเก็บคัดเกรดค่ะผ้าเก่าเก็บคัดเกรดนะคะผ้าไหมรุ่นเก่าเก็บนะคะ
โรงทานข้าวเหนียวหมูปิ้งพร้อมนมสดแล้วก็ โรงทานก๋วยเตี๋ยวเชื่อมท่าตอนพร้อมครอบครัว
คนแก่คนโบราณท่านจะชอบทอผ้าแบบนี้ค่ะ
เป็นกล้วย
ค่ะของเก่าของโบราณรุ่นคัดเกรดราคาอยู่ที่กระซิบข้างหูเบาๆ 1,200 บาทจ้า
โรงทาน นะครับข้าวสารเป็นข้าวเหนียว สอง กระสอบปู
งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ
ครับ แล้วก็โรงทาน นะครับจากคุณดลจิตจงใจรัก นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว นะครับก็จะ ไปบริการโรงทานให้กับพี่น้องที่เข้าร่วมในงานนะครับก็คงจะเป็นในวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับก็คงจะเป็นในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็นำเรียนไปยังพี่น้องนะครับ
ตาอยู่ตรงนั้นแหละ ค่ะท้ายนี้ค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ
ในเรื่องการเป็นเจ้าภาพโรงทาน
คุณยายทำคลิปที่ 2 นะคะตอนเช้านี้ค่ะ
นะครับ ก็ขอความอนุเคราะห์ความอุปถัมภ์จากพี่น้องในชุมชนของเรานะครับทั้ง4 หมู่
ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะอุดหนุนคุณยายมาตลอดนะคะ
นะครับพี่น้องบ้านชะมูกบ้านสมสะอาดบ้านหนองเรือแล้วก็พี่น้องบ้านสมโน
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยเราทุกท่านนะคะ
นะครับทั้งนั้นทั้งนี้วัดป่าพรหมวิหาร
ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองสยามเทวาธิราชเจ้าคุ้มครองทุกท่านจ้า
ก็อยู่ในความอนุเคราะห์ ความอุปถัมภ์บำรุงนะครับจากพี่น้องชุมชน